กราบสวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้กลับมาพอกันกับสาวเวอร์เมืองสารคามอยู่ที่ช่องสาวเวอร์เมืองสารคามเด้อจ้าวันนี้สาวเวอร์กับมาแพ็คขนมซอยแม่จ้าพี่น้องแม่ไปขายของที่ตลาดเทศบาลวาปีจ้าจังหวัดมหาสารคาม อันนี้จะเป็นขนมนางเล็กจ้าพี่น้องจ้าขนมนางเล็กอบแตงโม มีข้าวกำกับข้าวขาวจ้า เฮ็ดไหม้สดทุกมือทอดไหม้ทุกมือจ้าอันนี้จะเป็นห่อ35 บาทหาแผ่นจ้าอยู่ ปั๊มปตทวาปีปทุมทางไปพยัคฆ์กับภูมิพิสัยจ้าอันนี้จะเป็นห่อ20 บาทไปได้ที่ตลาดสดเทศบาล อำเภอวาปีปทุมจ้าพี่น้อง หรือว่าผู้ใดมีงานบุญงานบวชงานแต่งงานอีหยังต่างๆนานาอยากได้ขนมไปกินก็สั่งมาได้เด้อจ้าสั่งหลายกะมีส่วนลดให้อีกจ้าสั่งที่เพจสาวเวอร์ก็ได้ หรือว่าสั่งมาที่ YouTube ก็ได้จ้าพี่น้องคอมเมนต์มาเลยใครอยากได้หรือว่าใครอยากรับไปขายก็แจ้งเข้ามาจ้าถามว่ารับมือต่อมือบางมือกะบ่ได้ไปสู่มือจ้าเฮ็ดบ่ทันเพราะว่าแผ่นมันต้องแห้งทุกมือคันมันบ่แห้งมันก็บ่แซ่บจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น ที่เฮ็ดมื้อนี้จ้าทอดสดๆใหม่ๆจ้าพี่น้องจ้าเขาก็สิแพ็คไปส่งตอนตี 2 ครึ่งของ มื้อคืนนี้จ้า ขนมนางเล็กของเขาสิมีกลิ่นพิเศษจ้าเป็นกลิ่นน้ำแตงโมจ้าพี่น้องน้ำแตงโมสดๆคัดออกจากไร่บักแตงโมจ้าหน่วยใหญ่ๆเกรดเอในห้างจ้าพี่น้องเพราะว่าหน่วยบ่ดีเฮาบ่เฮ็ดหน่วยบ่งามเฮาบ่เอา อันนี้สิเป็นแผ่นขนมนางเล็กสิเป็นข้าวกำจ้า ข้าวกำสีเลี้ยงเม็ดงามสวยรวยแผ่นบักใหญ่ซ้ำหน้าสาวเลยจ้าใหญ่ขนาด อันนี้จะเป็นข้าวขาว อันนี้จะเป็นข้าวขาวจ้าพี่น้องสิมีน้ำตาล ปะปลายไป บางคนเพิ่นก็มักหวานเพิ่นก็สั่งเข้ามา บางคนเพิ่นก็มักบ่หวานกะคะคะกันน้ำอ้อย น้ำตาลอ้อยจ้าสิมีน้ำตาลอ้อยจ้าพี่น้องจ้า ขนมนางเล็กเฮาสิเฮ็ดสดมือต่อมือจ้า ส่วนว่ามีการค้างคืนเพราะว่าขายเบิดทุกมือขายดียี่หลีบ่เสียไปเบิ่งอยู่ตลาดสดวาปีปทุมได้จ้า มันกินเข้าไปแล้วมันสิกรอบมันสิหอมจ้าพี่น้องค่ะบ่เสียจ้ะลองมาซื้อซีเบิ่ง ขนมของเฮาผู้เฒ่าก็มักเด็กน้อยก็มักผู้หนุ่มผู้สาวก็มักจ้าพี่น้องมักสุผู้สุเพศสุวัยสุผู้สุคนเพราะหยังเพราะว่ามันแซ่บมันกรอบมันหอมมันกินแตงโมมันสิหอมถึงใจ น้ำมันเขาก็ใส่น้ำมันพืชอย่างดีจ้ะพี่น้องแพงเขาก็ใส่ ยามถืกเขาก็ได้กำไรยามแพงเขาก็ขาดทุนกับคะคะกันไปจ้ะแต่ว่าเขากับใส่แต่ของดีๆทั้งนั้นจ้ะพี่น้อง กรอบหอมจ้าใครเป็นการเป็นงานอยากสั่งก็สั่งเข้ามาได้นะจ้ารับเฮ็ด สั่งล่วงหน้าเขาก็มีส่วนลดให้จ้าพี่น้องจ้า ต้องสั่งล่วงหน้าเพราะว่า ต้องสั่งล่วงหน้าเพราะว่าเขามันสิได้แห้งเขาสิได้กาถือจ้า บางคนเพิ่นก็เอาไปกินกับกาแฟก็มีจ้าพี่น้องบ่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่นเอาไปกินกับกาแฟ กาแฟอยู่แล้วจ้ะ ข้าวของเฮามันสิแซ่บอยู่แล้วจ้าไผมักบ่ใส่น้ำตาลก็สั่งพิเศษเพิ่นเอาไปกินกับกาแฟ
นี่จ้า นี่ก็แล้วแล้วจ้า ได้บักหลายจ้า แล้วแล้วไปส่งตลาดเช้าวาปีจ้า